เออพวกมึง หัวใจกูอ่ะมันก็เหมือนนกกระดาษเว้ยที่เขาเอามาหยำหยำหยำทิ้งอ่ะแบบไม่สนใจเลยอ่ะ มันก็เหมือนกระดาษอันหนึ่งอ่ะที่เขาอยากจะทิ้งก็ทิ้งไป
บรรยากาศมันตึง
เออไอ้เหี้ยมัน
สองสามคนนั้นอ่ะ เอะอะอะไรกัน ตั้งใจเรียนที่ครูสอนสิ
พวกมึง ความคิดถึงมันไม่มีแพ้ไม่มีชนะหรอกเว้ย ทำไมวะ เพราะมันเสมอไง
เด็กเล่นมุกส่งเสียงดังในห้องแบบเนี้ย ฉันต้องทำยังไงดีเนี่ย ปล่อยไปเฉยๆแล้วกัน เดี๋ยวหมดมุก ก็เลิกเล่นก็คงดีขึ้นเองแหละ
เชียงใหม่ เชียงรายชายมีเกี๊ยว
รู้เรื่อง
และจากสถานการณ์เมื่อสักครู่นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูปล่อยให้สถานการณ์ที่เด็กเล่นกันหลังห้องเรียนเนี่ยผ่านไปเฉยๆโดยที่คุณครูไม่จัดการอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเด็กคนนั้นเขาก็ไม่รับรู้ครับว่ากำลังทำในสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดหรือว่าทำในสิ่งที่ทำให้บรรยากาศการเรียนรู้ของห้องเรียนเนี่ยถูกบดบังด้วยการเล่นมุกสนุกสนานของเขาแน่นอนครับการมีความสุขไม่ใช่เรื่องผิดในห้องเรียนแต่การที่คุณครูไม่จัดการกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าแบบนั้นเนี่ยอาจจะนำผลร้ายมาสู่ห้องเรียนได้มากกว่าผลดีแล้ววิธีการจัดการแบบจิตวิทยาเชิงบวกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมารับชมกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ไปดูคลิปถัดไปนะครับสำหรับการจัดการด้วยวิธีการเชิงลบครับ
อลิ หุบปากของเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าจะคุยขนาดเนี้ย ไปคุยข้างนอกเลยไหม โอ้ ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
จากเมื่อสักครู่นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการเชิงลบที่คุณครูได้ใช้กับเด็กนักเรียนในห้องเรียนเนี่ยนำมาสู่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยก็คือเด็กคนนั้นเนี่ยย่อมจะเกิดอคติกับคุณครูแต่ที่อาจจะเกิดขึ้นมากไปกว่านั้นก็คือว่าความรู้สึกแรกที่เขาอยากจะเล่นมุกในห้องเรียนเนี่ยมันอาจจะมาจากความรู้สึกที่เขาต้องการสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นบนใบหน้าของเพื่อนของเขาซึ่งมันน่าเสียดายมากเลยครับที่เจตนาแรกของเขาเนี่ยอาจจะถูกบดบังด้วยความรู้สึกใหม่ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาถูกคุณครูตำหนิในพฤติกรรมของเขาโดยที่ไม่ได้ให้เหตุผล พฤติกรรมใหม่หรือว่าเจตนาใหม่ที่เขาจะทำหลังจากนี้ไม่ใช่การหยุดเล่นมุกในห้องเรียนนะครับ แต่เด็กส่วนใหญ่จะแสดงพฤติกรรมที่ต่อต้านในลักษณะที่รุนแรงขึ้น เจตนาในการเล่นมุกครั้งต่อๆไปของเด็กอาจจะไม่ได้เกิดจากเจตนาที่ต้องการสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้นบนใบหน้าของเพื่อนในห้องเรียน แต่อาจจะกลายเป็นเจตนาที่ต้องการต่อต้านครู ต้องการสร้างกำแพงหรือว่าก่อกวนในชั้นเรียนขึ้นมาแทนที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่ากลัวครับ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างสำหรับวิธีการทางจิตวิทยาเชิงบวก เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับวิธีการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวก ไม่ว่าท่านจะเป็นคุณครู ไม่ว่าท่านจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ สามารถติดตามพวกเราได้ทาง Facebook Mindset Maker และ YouTube Channel Mindset Maker Thailand รวมไปถึงเว็บไซต์ของเรานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายเซ็ตเมกเกอร์ ดอท ซี โอ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวิธีการในการจัดการกับเรื่องที่เรากำลังเจอกันอยู่ตรงนี้ด้วยจิตวิทยาเชิงบวก แล้วพบกันครับ